ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆ ครับ
สุขใจผู้ให้ ประโยชน์ยิ่งใหญ่ผู้รับ วันอังคารที่ 24 มกราคม 2566 นายบุญธรรม เลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นประธานในพิธีมอบถังน้ำ และปล่อยขบวนรถบรรทุกถังน้ำ ขนาด 1,000 ลิตร จำนวน 150 ใบ ไปยังหมู่บ้านประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดพะเยา เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งจังหวัดพะเยา พร้อมทั้งสิ่งของอุปโภคบริโภค และเก้าอี้สุขาจำนวน 300 ชุด ให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ โดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนโสธร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายพิบูล สงวนพงษ์ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย ร้อยตำรวจโทอาทิตย์ บุญยโสภัทร อดีตอธิบดีกรมการปกครอง นายพิพัฒน์ เอกภาพันธ์ ประธานมูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นายเรวัต ประสงค์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายสุภกิจ โพประภาพันธ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายสะอาด ชัยกุล นายกเทศมนตรีตำบลแม่กา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลแม่กา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธี ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ซึ่งได้รับการสนับสนุนถังน้ำ สิ่งของอุปโภคบริโภค และเก้าอี้สุขา จากนายสมาน นางเพียงเพ็ญ คุณากรไพบูลย์สิริ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทเกรียงถาวรคอนเทนเนอร์ จำกัด สำหรับเก้าอี้สุขา 300 ชุด ถังน้ำ และสิ่งของอุปโภคบริโภคเหล่านี้ จะส่งมอบให้กับผู้ที่ขาดแคลน ผู้สูงอายุ และผู้พิการในพื้นที่จังหวัดพะเยา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ
เป็นเทพเทวานักบุญ